แม่ค้างคาวบินอยู่เกาะอยู่บน
เออ ยังแต่เจ็ด
ยังเจ็ด ยังหลายอย่าง
แม่น แม่น
สาธุ สาธุ
โมนำเพิ่นแน่
อันใดคันมีโชคมีลาภก็สิได้ทำบุญทำทานสร้างพญานาคนำเพิ่นให้แล้วให้ทั่ว
ให้
โด่งให้ดัง สาธุ
สาธุ สาธุ นี่แหละ
นอนเวลาเอาขาไปตั้ง เอาขาตั้งบ่ได้ เอาลงก่อน เอาหมอนตั้ง
ก็คือมันเป็นคู่ๆ ขาๆ ว่ะ
มันก็ไปแล้วมันเข้าไปแล้ว แล้วสองก็
ล่าง
เอาอีกเบิ่ง ศูนย์หยังก็
032
ล่างเท่าไหร่
ล่าง 86
เออ
จำไว้นะคะ
นี่แต่ว่าก็ลูกก็บอกให้มวนเด้อค่ะ
แล้วก็
เรื่องผสมงู
เลขบ้านสมพงษ์ตัวใดล่ะ เลขก่อน
058 ตัวเดียวน่ะ เราบอก 058 ตัวเดียวตลอด กับ 250 เท่านั้นแหละ
เลขบ้านสำโรงเพิ่นว่า 058 ตัวเดียว
กับ 250 เสือ
ไผ 250 อยู่มัน
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ย มันก็พูดได้เดียวหลายจะมันเบิ่งดูแล้วมัน
บ่มี 250 ได้เลย
บ่ได้เขียนให้โต
ว่ามันสิคือกันบ่
เขียนให้ตั้ง 50 บาทนะ เป็นหยัง เขียนตัวจะบาทเดียว 250 นั่นนะ เลขสามตัวหาเพิ่นให้ไหม
กูปวดกูก็เมื่อย
อันที่จริงกะได้ 50 แล้วก็แล้วนะ ก็ได้
เอาตัวน้อยๆ อ่ะ ตัวละ 30 บาทก็ได้อ่ะ
นี่ก็สร้างให้อยู่ในแพ็คผู้ขา
ได้ ห้ามันได้ เลขสามตัว
เออ
ได้หลาย
อยู่แล้วตัวไหน
ได้พัน
ตัวเสียตัวก็เอาเถอะพี่ เอาตัวอยู่กับการเงินตัวน้องบอกว่าได้
อืม
เออ ยังแพ้แล้วก็ให้จังซี่ละซุงวดแล้วเราให้
จำได้บ่
เราก็ถือของเรา
เลขลุงเอากับเลขวัดสมโฮง
10 บาทนะพี่เนาะ เออ
ลุง งวดก่อนก็เลขลุงเอาคือกันนั่นล่ะ กับเลขวัดสมโฮง กับเลขผู้ตาบ้านเฮาก็บอกไว้และเด้ 70 นั่น 270 นั่น
ก่อนละเนาะ ส่งเลยมันบ่
มาในงวดนี้ก็ลงมาลงเอามื้อนี้
มันก็นั่นส่งเลยมันบ่
สิได้ 230 กับ
นี่เด้อ
โอ้ย 032 มันเป็น 230 032 กับ 86 เลขล่างเพิ่นว่า
ยังแม่มูลแม่หยังอีก อุ้ย หลายคนอยู่เลย
คือตัดเอาเป็นเลขสองตัวก็ได้ มัน เลขวัดสมโฮงเพิ่นว่า 250 เดี๋ยวละเนาะ ก็กลับไปกลับไปกลับมาเอา คันไปบ่กลับมันก็สิบ่ได้มาเฮือน
ไปกรุงเทพฯ แล้วก็ลบมาบ้าน
กินข้าวกินกับหลาย
ๆ ลบมาบ้านแล้วก็ไปกรุงเทพฯ
นี่ปานนี้เราสิเรียกพอเพียงเห็นบ่นี่ 10 บาทแล้วมา
พอเพียงก็ได้มีหลายคือกัน
นั่นว่าดีเว้ย
จั่งซี้เขามีโอกาสได้ เขามีโอกาสเหลือได้ แนวนี้
ตัวละ 10 บาทเนาะ ดีเว้ย แต่กี้ก็เฮาก็ตัวละส่ำนี่ล่ะ ก็เคียงมาคุณพ่อคุณแม่เราให้นี่แหละ จั่งเฮาได้ก็ปีนขึ้นมาฮอด
อ้าว แค่นี้เนาะ
จั่งเพิ่นปีนนี่ เฮาบ่ทันได้ปีนนำเพิ่นดอก
โอเค โอเค
อันนั้นก็สอง
บ้านหนองหลัก
บัดนี้กดเบิ่งของเจ้า คือมันบ่เข้า
ฮะ
อันสนมนิว
ยูทูบบ่ หรือว่าเพจ
โอ้ย บ่ได้ฮู้เรื่องค่ะ เออ แม่นว่าสิกดจั่งใดจั่งสิเห็นเนาะ
โอ้ พุ้นไปกดในยูทูบจั่งสิเห็น
ไปกด บอกว่ากดในยูทูบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สนมนิวส์วาไรตี้ ถ้าสิเบิ่ง
จ้ะ เพิ่นสิเบิ่ง
หวย อ๋อ
จ้ะ จ้ะ
บางอัน อันในเพจเนี่ย ในเพจข่าวสนมนิวส์นี่สิลงช้า
อ๋อ
เออ ออกทีวีก่อนจั่งสิเอามาลง อ๋อ ถ้าลงสดๆ นี่ ยูทูบ
บอกว่ายูทูบของสนมนิวส์เนาะ
ครับ สนมนิวส์วาไรตี้
เพิ่นก็สิขึ้นเลยเนาะ
มันสิขึ้นเลยครับ
จ้ะ
อันนี้มาเอาแม่นบ่นี่
อันนี้สามีเพิ่นไว้ ผัดมาบ่ทัน
มาบ่ทัน
มาจ้อง มาจ้อง มาบ่ได้ก็ได้พ้อ หวัดดีค่ะ
มาได้ก็ได้พ้อ
จ้ะ
เออ
มาทั้งเช้ามื้อ
จ้ะ
94 นั่น รับ
เออ
พอดี
นั่นแหละ นั่นแหละ
จ้ะ มาไหว้ตลอด
มาไหว้ตลอด
ซื้อกันไปอีก
บ้านหนองหลัก
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว
เพื่อนเอา
ได้แล้วก็
ธูปเทียนบูชาเลย
งวดก่อนก็ถูกเนาะ
จ้า
งวดก่อนถูกจักบาท
ถูก 20 บาท
โอ้ย ถูกหลายอยู่แม่นบ่นี่
จะแม่น งวดนี้คือเพิ่นสิให้ปังๆ อยู่ดอก
แม่นบ่ ปังๆ อยู่แล้ว
ปังๆ เก่งๆ นี่แหละ งวดนี้เพิ่นสงสารเที่ยวมาเนาะ จ้ะ
บ่
เพิ่นดูแลทั่วถึงหมดทุกคนนั่นล่ะ
จ้า มามิ่งมิ่งมาเลย สองคน ขึ้นจากนามาเลยได้
มาเลย
จ้ะ
แล้วดำนาอยู่แม่นบ่นี่
อันนี้เพราะว่าสูบน้ำห้วยขึ้นมา บ่มีน้ำคือทางพี้ดอกค่ะ
บ่
จ้ะ บ่มี
อ๋อ บ้านหนองหลักบ่มี
จ้ะ เฮาโลดเขาแท้เปียกๆ
เนาะ
ไปข้างโคก
มันกล้ารัก มันเลยบ่มีน้ำ
เออ ว่าหนองหลักบ่เอาหลักออกบ่เนี่ย
สนมนิวส์ กดเข้าไปนำหยัง
ยูทูบครับ
ยูทูบ สนมนิวส์ กดเข้าไป
ก็จะได้เบิ่งเร็วๆ เนี่ยก็ยูทูบ
จ้ะ
สนมนิวส์วาไรตี้
บัดนี้แฟนเนาะ อันนี้
ในเพจช้าแหน่จังหน่อย
สิกดจังได๋ล่ะย่า จังสิได้เบิ่ง แล้วว่านะ โอ้ย บ่ฮู้คือกันเลย บ่ฮู้เคลียร์ บ่ฮู้เคลียร์ให้เขา
อ๋อ นี่
อันนี้ขออนุญาตไปไหว้ก่อน
เอา ครับ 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 เอา เพิ่นได้เลขแล้วเด้อนี่ เพิ่นบ่ได้แล้ว <laughs> มาปั๊บก็เอาได้ปั๊บเลย เออ เอา บ้านหนองหลักกับงวดที่แล้วก็ถูกตั้ง 20 บาทพุ้นเด้ <laughs> เออ แต่ก็ถือละตัวละ 5 บาท 10 บาทเนาะ คนอีสานบ้านเฮาก็จังซี่แหละ เออ เออ
บัดไปเอาตัวไปเอา
ฮะ
เดี๋ยว คูณ 100 กี่บาททางกลับแล้วว่า
บ่
ทางกลับเอา 20 คูณ 20
โอ้ย ตัวตรงๆ เอา 100 คูณ 100 ทางกลับเอา 20
จ้า
โอ้ยเนาะ เอาละ วาสนาได้แค่นั้นบ่มีหยังดอกเนาะ
จ้า ให้แต่เพิ่นให้ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ให้แต่ว่าได้นะ
จ้า
ค่ะ
เอา งวดนี้ขอปังๆ เด้อ
งวดนี้ปังๆ เลยนะ ปังๆ เลยแหละ
เออ
งวดนี้สิได้มาซอยสร้าง
เออ สาธุ สาธุครับ
จ้า
ครับผม สวัสดีครับ ครับ โชคดีครับ โชคดี เพิ่นกลับแล้ว
มันหมานเด้อ
บรรยากาศเนี่ยกำลังหาตัวเลขกันอยู่
มีแต่ตัวกลับ
ครับ
86 บ่มีบ่
หมดแล้ว
หรือว่าเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เหลือแต่
68
68
ตัวนี้ก็เหลือแต่ตัวกลับ
อันนี้ก็เหลือแต่ตัวกลับ
320 พอครับ ตัวกลับ
พ่อใหญ่ได้ตัวใดล่ะพ่อใหญ่ ซื้อตัวใดล่ะพ่อใหญ่นี่
86
ใส่ครับ ให้เบิ่งเนี่ย โอ้ ได้เต็มๆ เลยตัวเนี่ย 86 เนี่ย เอาโชว์เนี่ยพ่อใหญ่จับโชว์ นี่ 86 จังใดก็ขอให้โชคให้หมานเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ ครับ ขอให้สมพรปากเด้อ